ร้านเดียวกัน ก็มีหลายโต๊ะร้านหนึ่งร้านอาหารร้านหนึ่งก็ย่อมมีหลายโต๊ะ และโต๊ะหนึ่งเนี่ยก็มีเก้าอี้หลายตัวนะเป็นที่รู้กัน ทีนี้ บางโต๊ะก็มีอาหารฮาลาล แต่บางโต๊ะก็มีอาหารฮารามแต่ร้านเดียวกันเจ้าของก็คนเดียวกัน ที่ประเด็นพี่น้องถามคือเราคนอิสลามก็เลยไปนั่งกิน ร้าน เคยไปนั่งกินร้านนั้น ไปนั่งกินร้านนั้นแหละแต่เป็นโต๊ะที่มีอาหารฮาลาลเขาถามว่าเรากินได้ไหม นี่แสดงว่าคนที่ถามก็มีความประณีตกลัวว่า จะนู่นนี่นั่น พี่น้องครับกรณีเช่นนี้มันเสี่ยงนะครับ รู้ว่า กินอาหารฮาลาล อาหารที่กินบนโต๊ะเรานี้ก็มีน้ำก็มี ไข่ดาว ปลาทู มีแต่ของฮาลาลของฮารามไม่มีน้ำก็น้ำเปล่าถ้าน้ำหวานสักทีก็น้ำส้ม ในแง่กินได้ไหมอันนั้นกินได้ แต่ถามว่าดีไหม ดีไหม ถามว่าทำไมล่ะ เมื่อร้านนั้นมีทั้งของฮาราม อีกโต๊ะที่ฮารามหมูมั่ง ผัดเผ็ดงูเห่ามั่งมันก็หาแน่ไหมของฮารามมันมีได้ทั้งนั้นแหละ ผัดเผ็ดเต่ามั่ง เครื่องดื่มอาจจะเป็นเบียร์ช้างมั่ง นี่ผมสมมุตินะครับ พี่น้องครับ เราอย่าลืมว่า ภาชนะนะ เมื่อเรากินปลาก็จริงแต่อยู่ในจานซึ่งเป็นภาชนะร้านนั้นแหละ เราจะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ จะมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าจานนี้เจ้าของร้านไม่เคยใส่ของฮารามมาก่อน ถามว่ามั่นใจไหมล่ะ ไม่แน่นอน <laughs> เมื่อไม่มั่นใจใจของเราก็ เอ๊ะ มันจะเอ๊ะขึ้นมา มันจะเกิดชุบฮาตขึ้นมา เมื่อชุบฮาตไม่ชัดเจนว่าสะอาดบริสุทธิ์ไม่ชัดเจนว่า นาจิส ชุบฮาตเขาเรียก ในตัวบทหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ว่าฟามานิตตะกัชชุบฮาตฟะกอดิสตับรออะลิดีนิ ผู้ใดก็ตามกลัวของชุบฮาต สิ่งใดไม่ชัดเจนผมไม่เอาเลย กลัว แม้ว่าเงินไม่ชัดเจนฉันก็ไม่เอา ที่ดินไม่ชัดเจนฉันก็ไม่เอา อาหารไม่ชัดเจนฉันก็ไม่กิน ฮุกมไม่ชัดเจนฉันก็ไม่พูด อาเกดะห์ไม่ชัดเจนฉันก็ไม่ฟัตวา ยิ่งเรื่องอาเกดะห์ยิ่งแล้วใหญ่เลย ไม่ชัดเจนอาเกดะห์นี่ฮารามเลยแหละอาเกดะห์วาญิบต้องชัดเจนนะ ทีนี้รอซูลุลลอฮ์ว่าฟามานิตตะกอชุบฮัตผู้ใดกลัวเรื่องชุบฮัตคือไม่แตะไม่เอาไม่ยุ่งของชุบฮัต ฟะกอดิสตับรออะลิดีนี่แท้จริงคนนั้นเขาทำให้ศาสนาของเขานั้นสะอาด ฉะนั้นกินได้แต่มักรุฮ์ ถ้ามีร้านอื่นร้านคนแขกเราร้านอิสลามเรากินร้านอิสลามเราดีกว่าถึงแม้ว่าอาจจะดูไม่น่ากิน หรือเจ้าของอาจมอมแมมสักนิดแต่งตัวไม่ค่อยสะอาดหน้าตาไม่ค่อยงาม ก็กินไปเถอะอย่างน้อยๆภาชนะ ก็ไม่มีรอยใส่ของฮาราม เข้าใจนะครับ เรากินอาหารร้านเขาเราไม่ใช่กินหน้าตาเจ้าของร้านที่ล่ะ ใช่ไหมล่ะ แต่นี่บางคนจะกินสักทีเจ้าของร้านต้องสวย บางเจ้าของร้านต้องหน้าหวานดูต้องยิ้มหวานดูต้องพูดเพราะ ต้องอกเบิ่มเอวบางดู มันตั้งแง่ขึ้นมาเวลาจะกิน <laughs> อัลลอฮฺอักบัรทั้งที่กินเสร็จก็ไป เท่านั้นเอง ทีนี้ย้อนมาดูคำถามเมื่อกี้เนี่ยก็คือเมื่อเรารู้ชัดเจนว่า เป็นร้านที่ปะปนเช่นนั้นแต่โต๊ะที่เราไปนั่งล้วนแต่มีของฮาลาลแค่กินได้แต่มักรุฮ์นะครับ มักรุฮ์ตรงที่ว่าภาชนะนั่นแหละคือซุบฮะ นั่นผ่านไปนะครับคำถามข้อแรกถ้ามีอาหารร้านอาหารอื่นมานั่งที่อื่นก่อนดีกว่า คือพี่น้องครับ ที่ศาสนาห้ามเนี่ย คือไม่ค่อยให้อยากเรากินซุบฮะห้าม แต่ถึงแม้ว่าไม่ได้ห้ามตึงอย่างกับฮารามนะ ถ้าฮารามไม่ห้ามห้ามตึง ฮารามกินเหล้าอันนั้นฮารามตึงนะเขาเรียก ฮารามเล่นการพนันฮารามตึงนั้น แต่ฮารามของมักรุฮ์มันไม่ตึง แต่เกี่ยวกับอาหารต้องระมัดระวังถ้าว่าทำไมครับมันจะเกี่ยวโยงกับ ความจำความคอซุในละหมาด ความนึกดีคิดดีของเรา คนที่รักษาอาหารการกินอัลลอฮ์ก็จะรักษาความจำของเขา จะรักษาคอชุของเขา จากสาเหตุนี้แหละหลายหลายคนก็ไม่รู้ว่าฮิกมัตที่ศาสนาห้าม แค่ไม่ฮารามก็กินทางนั้น ซุบฮาตไม่ชอบเขาก็กิน เลยไม่แปลกเลย ที่เวลาเขาละหมาดคอชุไม่ค่อยเกิด ความประณีตไม่ค่อยมี พอละหมาดปั๊บของหายเจอหมดในละหมาด ข้างนอกหาแล้วเกือบตายไม่เจอ พอเข้าในละหมาดเจอทันที สาเหตุอะไรนั้น คอชุไม่มี ที่คอชุไม่มีเพราะอาหารการกินของเรานั้น ไม่ค่อยจะถูกหลักเท่าที่ควร เข้าใจนะครับ เลยคนสมัยแต่ก่อนนี้ของซุบฮานี่เขาไม่พาเข้าปากเลยแหละเขากลัว นอกจากเขาไม่พาเข้าปากแล้วแหละ เขากินไม่แถมนะคนสมัยแต่ก่อน เขากะเลยครับถ้าเขาหิวมากจานหนึ่งใส่ปูนทีเดียวเลย เพราะการกินแถม ในวิชาฮิกมัต ก็จะนำพาไปสู่ จำยากและก็ลืมง่าย และกับข้าวคนสมัยก่อนก็อย่างเดียวอย่างมากก็สองอย่าง ก็ช่วยให้รักษาความจำเหมือนกันนะในวิชาฮิกมัตนะ แต่นั้นแหละไอ้คนป่านนี้เขาไม่เรียนหรอกวิชาฮิกมัต <laughs> บนโต๊ะนี่ไม่รู้ เท่าไรต่อเท่าไรกับข้าว ไม่ทันพล่องไอ้ตัวแถมอยู่ข้างๆแล้ว แต่นั้นแหละ จำไอ้เรื่องศาสนามันจำยากเหลือเกินพอจำแล้วเอาลืมง่าย หลักใหญ่ใจความอยู่ที่อาหารการกิน